เฒ่า ข่อยมีข้อเสนอให้เจ้า
ว่า
คันเจ้าโยนขวดน้ำลงถังนี่ปั๊บ คันเจ้าโยนได้ ข่อยเจ้ามีเมียน้อย
อีหลีเนี่ย
เอาบ่
เอา
เอา ลองเบิ่ง
ห้ามคืนคำนะเว้ย
โอ้ย บ่มีการคืนคำ
ห้ามคืนคำนะเว้ย
บ่มีการคืนคำ ลองเบิ่ง เอานะ เฒ่า ลองเบิ่ง เออ
ใกล้ๆ แค่เนี้ยนะ
เออ ใกล้ๆ แค่นี้แหละ
แหลมเลย
<laughs>
เฮ้ย
ฮะ
อย่าเตะขวดน้ำติล่ะ
เอา บ่เตะขวดน้ำก็ได้ บ่เตะขวดน้ำก็ได้ เอา
แบบนี้มันก็โกงตั๊ว
บ่เตะขวดน้ำก็ได้ เอา เอาเลย เอาไหม บ่เตะขวดน้ำก็ได้ เอาไหม
ห้ามเตะขวดน้ำเด้
เออ บ่เตะขวดน้ำ
บ่เข้าเอิ้นกูหมาโลด กูละสิมีเมียน้อย กูละสิมีเมียน้อย
โอ้ย บ่เอาเว้ย
บ่เอา บ่ได้ ยกเลิกเว้ย เฮ้ย บ่เกี่ยว
ยกเลิก ยกเลิก
บ่มีการยกเลิกใดๆ ทั้งสิ้น บ่มีการยกเลิกเว้ย
ยกเลิกเว้ย
บ่ได้ กูละสิมีเมียน้อย ดูถูกกูเกินไปซะแล้วอีเฒ่าอะ